โอ้พี่โชคดีมากๆแล้วนะคะบางคนก็มาส่องทะเบียนแบบกลับหัวแบบเนี้ยค่ะ
ครับ พักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปดูงานทำบุญ100 วันของคุณพ่อท่านหนึ่งหน่อยปรากฏตอนที่ญาติถ่ายรูปร่วมกันไปติดร่างปริศนาลูกชายบอกเลยว่านี่เป็นร่างของพ่อที่เสียชีวิตไปมาปรากฏตัวครับ
กลุ่มผู้ใช้แรงงานเป็นทรัพยากรที่มีค่าและสำคัญยิ่งของประเทศ รัฐบาลตระหนักในเรื่องนี้จึงได้มีนโยบายสนับสนุนสวัสดิการด้านแรงงานด้วยการเพิ่มศักยภาพของกองทุนเงินทดแทนในการดูแลลูกจ้างที่ประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมและกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ขานรับนโยบายจัดทำข้อตกลงความร่วมมือจัดตั้งคลินิกโรคจากการทำงานเพื่อดูแลลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานโดยให้บริการตรวจรักษาวินิจฉัยโรคฟื้นฟูสมรรถภาพป้องกันเฝ้าระวังโรคและอุบัติเหตุจากการทำงานทั้งยังได้พัฒนาคลินิกอาชีวเวชศาสตร์และเครือข่ายตลอดจนแนวทางการวินิจฉัยที่เป็นมาตรฐานสร้างระบบป้องกันและส่งเสริมสุขภาพอย่างเป็นธรรมปัจจุบันมีโรงพยาบาลเข้าร่วมโครงการคลินิกโรคจากการทำงานรวม118แห่ง
ผมว่าความสุขเริ่มต้นจากตัวเราและส่งต่อถึงกันได้ทุกเช้า เช้านี้ผมอยากให้ทุกคนยิ้มได้ เหมือนเนสกาแฟเรดครับที่เติมความสุขให้ผมทุกเช้าเพราะกลิ่นหอมๆจากกาแฟคั่วบดละเอียด2สายพันธุ์เต็มรสชาติกาแฟแท้ๆนี่แหละแก้วแรกยามเช้าของผมที่สร้างความสุขเล็กๆแต่มีความหมาย มาเริ่มต้นเช้าดีๆด้วยกันนะครับเริ่มด้วยเนสกาแฟเรดครับ
สำหรับผมเปลี่ยนมาใช้ซอฟ Original ช่วยลดกลิ่นปากใต้แมสที่เป็นๆหายๆได้จริงไม่แถครับ
เออตัวเอง รู้ปะ เวลาฟลามิงโก้มันกินอาหารอะ มันกินกับหัวตลอดเลยนะ
จะรู้ไปทำไม รู้เรื่องประกันดีกว่าไหมครับ
เอ้าจิงโจ้มาใหม่
มาบอกว่ารู้ใจประหยัดสูงสุดถึง 30% ปรับแต่งเองได้ซื้อง่ายใน3 นาที รู้ใจประกันออนไลน์
เพราะลมหายใจของคุณมีความหมายกับเรา เราจึงสร้างสรรค์อากาศที่สะอาดและเย็นสบาย เพื่อคนที่คุณรัก
Perfecting the air Daikin
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
คุณชอบแบบไหน ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแพนชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
เต้ยมีคนที่อยากจะบอกรักด้วย ก็ตัวเต้ยเองเนี่ยแหละค่ะ เต้ยเลยบอกรักตัวเองด้วยเนสวีต้า ที่มีใยอาหารสูง อร่อย บอกรักตัวเองต้องแก้วนี้ค่ะ
สำหรับผมเปลี่ยนมาใช้ซอฟ Original ช่วยลดกลิ่นปากใต้แมสที่เป็นๆหายๆได้จริง ไม่แถครับ
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้ 2 องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้ 2 องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko แค่สบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
ถ่ายวิดีโอกัน จุดดำเต็มหน้า ไม่รอดแน่ จุดไหนก็เคลียร์ได้
ใหม่ Garnier Bright Complete Booster Serum ผสานพลังวิตามินซี booster สกัดเข้มข้น 30 เท่า ซึมลึก ตรงเข้าจัดการจุดดำ 3 วันวัดได้ การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง จะมุมไหนก็สวยพุ่ง สวยพุ่งสุดได้อีก เมื่อใช้เซรั่มคู่ครีม
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
สนับสนุนโดยโอโคเบอรี่ สารสกัดจากบิวเบอรี่และดอกดาวเรือง จัดจำหน่ายโดยอุ้ยอันโอสถ แอลกอฮอล์แอลซอฟ ยาเอทิลแอลกอฮอล์อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์มหาวิทยาลัยแห่งการบริหารจัดการ
ไปดูคลิปถ่ายติดวิญญาณพาไปดูที่บ้านหลังนี้ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดนั้นหมอปลาลงไปสำรวจแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้า